พี่น้องเบิ่งเนี่ยผู้ใดมีเชี่ยวผู้ใดเชี่ยวชาญในการปลูกกระเจี๊ยบต้มเนาะเบิ่งกระเจี๊ยบยายธรปลูกปีแรก มันก็มาสูงเอากระดอกกระเดียแถมมันสูงโพด ขนาดยายธรเด็ดยอดแล้วเด้พี่น้องเด็ดยอดออกแล้วแล้วยายธรก็ทำแบบว่า อันนี้กันล่มนี่สองสั้นแล้วแต่ว่ากระเจี๊ยบเพิ่นก็ยังสีดืบดืบดืบขึ้นไปอีกแม่พี่น้องขั้นเป็นสูงแบบนี้มันสิได้หน่วยบ่คือมันโตนโพดคือมันมันอัวโพดคือมันเป็นจังไดดอกล่ะถ้าไม่ดอกสิบ่ดอกคอพี่บ่ <laughs> สมมาต้นเพิ่นเนาะพี่น้อง สูงอีหลีเด้เบิ่งนี่ เบิ่งเจ้าเบิ่ง สูงสูงถ่วมหัวยายธรบักหลายเลยแม่พี่น้องเบิ่งนี่ มันงามเกินไปไหมนี่นะ โอ้ยมันก็สูงโพดเนาะเบิ่งนี่ เว่าพื้นกระเจี๊ยบปลานี่ยายธรเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่เรื่อยเนาะตั้งแต่ปลูกตั้งแต่เอาหุ่นปลูกแตะพุ่นแล้วพี่น้องแตะพร้อมลงดำหน้าพุ่นละ เฮ็ดห้าวเฮ็ดหัวให้แล้วบัดที่นี่สูงเรื่อยเรื่อยเดียวเดียวเดียวขึ้นไป ขนาดยายธรเด็ดยอดแล้วเด้พี่น้องเด็ดยอดแล้วมันก็ยังสูงอีกอยู่แหมโซบ่เด็ดยอดมันสิบ่เดียวเดียวขึ้นไปเรื่อยปานเสาไฟฟ้าพุ่นบอกพี่น้องเบิ่งแหน่ เพิ่งปลูกเที่ยนี้เที่ยแรกพี่น้อง กระเจี๊ยบจัมโบ้กำแพงแสนสายพันธุ์เพิ่นน่ะพี่น้องมีสีขาวสีแดงสีม่วง สีชมพู สีสีเด้พี่น้องนี่นะอยู่นี่น่ะนะยายธรเบิ่งนี่ลักษณะเนี่ยสิเป็นบ่เป็นหน่วยแล้วบ่รู้เลยคือกันเด้อเพราะว่ามันมันงามโพดมันโตนโพดอีหยังอะไรที่มันสวยเกินไปมันก็บ่ดีคือว่าล่ะวะแต่ว่าดินหม้องนี้มันเด็ดดีแล้วพี่น้องใส่ปุ๋ยเทียเดียวตั้งแต่พูนแต่เอาหุ่นพุ่นแหม น้องหันก็มาซักลักให้เขาเท่านั้นนึงแหมเบิ่งทางนี่ก็บ่สิบ่สูงปานใดดอกทางทาง ท่อนสัน <laughs> ลองสันๆแบบลองทางผีที่ยายธรยางมาน่ะพี่น้อง สูงจนว่าสูงเงียบมือสูงเงียบมือเลยคันมันบ่เด็ดยอดอีกแห่งสิสูงคักค่ะพี่น้องนี่ย่านมันล่มเนาะจังได๋ก็ล่มอยู่แล้วเลยค้ำไว้เบิ่งแหน่พี่น่ะพี่น้องแฮงสูงคักค่ะเบิ่งแหน่พี่